ไปติดตามข่าวเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่กันแน่นะคะ ทางกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง ค่ะ และก็ชุดปฏิบัติการป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดฝ่ายปกครองจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นมีการจับเครือข่ายนายทุนสีเทาจากประเทศเพื่อนบ้านจ้างคนไทยเดินสายส่งยาบ้าในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างพร้อมกับของกลางยาบ้ากว่า สองแสนแปดหมื่น เม็ดค่ะ โดยที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสอง จังหวัดอุบลราชธานี พันตำรวจเอกคณิตกลิ่นศรีสุข รองผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง พร้อมด้วยทางพันตำรวจเอกกวีพงษ์ชลการ ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสอง อุบลราชธานี รองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสอง ป้องกันจังหวัดอุบลราชธานีและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวจับกุมเครือข่ายยาบ้าข้ามชาติ สาม ราย พร้อมของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าจำนวน สองแสนแปดหมื่นหกพัน เม็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม มัด โดยเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้สืบทราบว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดยาบ้าจำนวนหนึ่งนำไปส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์และก็จังหวัดบุรีรัมย์จึงมีการติดตามความเคลื่อนไหวพบรถยนต์ต้องสงสัยขับขี่มาตามถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่งแปด มุ่งหน้าไปยังอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์โดยได้โยนสิ่งของลงที่บริเวณข้างทางชุดจับกุมจึงเข้าทำการสกัดกั้นตรวจสอบรถยนต์คันดังกล่าวก็พบว่านายกันติทัศน์ขอสงวนนามสกุลและก็นายอาชิระนะคะสงวนนามสกุลเช่นกันและก็นายภาสกรขอสงวนนามสกุลนะคะนั่งอยู่ภายในรถยนต์ชุดจับกุมก็ได้นำโตบุคคลทั้งสามมายังจุดที่โยนสิ่งของ แล้วก็มีการตรวจสอบพบเป็นยาบ้ายาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งจำนวน สี่พัน เม็ดซึ่งก็ให้การรับสารภาพว่าได้นำยาบ้ามาวางตามจุดต่างๆตามที่นายทุนฝั่งลาวมีการสั่งการโดยได้แบ่งหน้าที่กันนะคะโดยนายกันติทัศน์มีหน้าที่เป็นคนขับรถนายอาชิระก็มีหน้าที่เป็นคนว่างยาเสพติดและก็นายภาสกรมีหน้าที่เป็นคนแพ็คยาเสพติดใส่ถุงพร้อมทั้งมีการนำเจ้าหน้าที่ไปขยายผลตรวจยึดยาเสพติดที่ได้นำไปวางไว้ให้กับลูกค้าตามจุดต่างๆจำนวนรวมแล้วสองจุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน เม็ดนั่นเองค่ะ
ครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำผู้ต้องหาพร้อมของกลาง มาที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อทำการตรวจค้นรถยนต์ของกลางนะครับโดยใช้สุนัขตรวจค้นยาเสพติดทำการตรวจค้นนะครับพบยาบ้าอีกสามสิบสองมัดนะครับหรือว่า หกหมื่นสี่พัน เม็ด นอกจากนี้ผู้ต้องหาทั้งสามคนให้การรับสารภาพว่า ได้นำยาเสพติดส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับผม ไปเสื่องไว้ในห้องเช่าอยู่ที่ซอยชยางกูล ยี่สิบแปดทับหนึ่ง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จึงได้นำเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมไปตรวจค้น ผลการตรวจสอบนะครับ พบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ภายในห้องพักอีก สองหมื่นสองพัน ขออภัยครับ สองแสนสองหมื่น เม็ด พันตำรวจเอกคณิตกินศรีสุขกล่าวว่า จากการตรวจสอบเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสามคน ให้การรับสารภาพว่าได้รับยาบ้าเนี่ยมาจากอำเภอโลงนกท่าจังหวัดยโสธรที่นายทุนฝั่งลาวนำมาวางไว้นะครับ จากนั้นได้เดินทางกลับมาที่ห้องพัก แล้วก็นำยาเนี่ยไปเสื่องในลำโพงรถยนต์นะครับ พร้อมกับมอบเตรียมที่จะมอบให้กับลูกค้าตามที่เพิ่นสั่งออเดอร์ไว้นะครับ จนกระทั่งมาถืกเจ้าหน้าที่จับได้ก่อน รวมของกลางยาเสพติดนะครับ ในเทื่อนี้ทั้งหมด สองแสนแปดหมื่นหกพัน เม็ด หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม มัด ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการขยายผลยึดทรัพย์สินอีกจำนวน สิบห้า รายการ และก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ